เสียบปลั๊กกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้ด้วยนะคะ คลิปที่แล้วนะคะ เราได้รีวิวของพวกนี้ไปนะคะ ก็คงเห็นกันแล้วนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่วันนี้เราไม่ธรรมดาจ้ะอันนี้อาจจะแบบแต่เขาจะแบบก็มันก็ต้องซื้ออยู่แล้ว หรือมันธรรมดาอะไรอย่างนี้ นี่จ้าใครความไฮเทคความแบบว่าเทคโนโลยีแล้วก็เข้านะจ๊ะนี่ก็คือเครื่องให้น้ำแมวอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ต่อแอปได้ทุกคนจะต่อแอปได้ยังไงหรือมันจะมีความพิเศษยังไง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนี่จ้าหน้าตาประหลาดประหลาดมันคืออะไรเราไปดูกันนะคะ ยังไม่บอกหรอกนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ มาค่ะทุกคนเรามา unbox กันก่อนนะคะ อย่างแรกเลยก็คืออันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรแล้วเรามาแกะให้ทุกคนได้ดูกันแกะออกมานะคะ ก็มีสติกเกอร์มีอะไรไม่รู้1อันนะมีอะแดปเตอร์นะคะ แล้วก็คู่มือนะคะไว้อ่านแตนแตนแตนนี่ทุกคน ดู มันไงมันคือกล้องดูแมวนะคะ แล้วก็สามารถ action กับแมวได้คือเล่นกับเขาได้นะคะ ก็คือจะเล่นยังไงก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง และที่สำคัญคือมันต่อแอปได้ แล้วก็มันเป็นกล้องกันเนอะอันเนี้ยก็มีแค่นี้นะคะในถุงนี่3อย่างเดี๋ยวมาดูกันนะคะแล้วมาแกะอันต่อไปกันเลยดีกว่านี่คือน้ำพุแมวนะคะ ทุกคนน้ำพุแมวเนี่ยมันสำคัญมากนะ เพราะว่ามันกรองมันแบบทำให้แมวได้กินน้ำสะอาดและทำให้แมวได้กินน้ำมากขึ้น แกะออกมานะคะ ก็จะมีน้ำพุ1อันแล้วก็มีคู่มือ1อัน แกะเลยไม่รอช้าแต่นี่อันนี้ขออนุญาตนี่นะคะ แล้วก็เราก็แกะอันนี้ขึ้นมานะคะก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในมีอะไรไม่รู้ให้อ่ะ2อัน มีหัวอะแดปเตอร์1อันปลั๊กเป็นปลั๊กไทยนะไม่ต้องใช้หัวแปรงดีมากทุกคนน้ำพุนะคะ ตัวฐานมัน ดูดีอยู่นะพลาสติกแบบว่าความมันนี่มันอะเขาเรียกว่าอะไรอะวัสดุมันอะไม่กองแกงนะทุกคน นี่ที่ใส่น้ำนะคะดูดีอยู่นะนี่ ทุกคนแล้วก็ข้างพื้นเขานะคะ มีกันลื่นด้วยนี่กันลื่น เดี๋ยวเรามาลองประกอบกันนะคะ แล้วก็เรามาลองใช้งานกันดูนะคะ ไปค่ะ
นี่นะคะอย่างแรกแกะเลยนี่อะไรก็ไม่รู้ อันที่สองเป็นฟิลเตอร์มาต่อกันดีกว่า
อันนี้คือไม่เคยใช้ของยี่ห้อนี้เลยนะคะ ก็เรามากรอบดู
นี่นะคะใส่ไป
เป็นแบบนี้ นี่
ที่กรองนี้ใส่ไป โอเคนะคะแล้วก็อันนี้ใส่ไป ได้แล้วต่อ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนเรามาลองเสียบปลั๊กแล้วลองใช้งานดีกว่าว่ามันต่อแอปได้ ก็เดี๋ยวลองใช้งานก่อนแล้วค่อยลองต่อแอปนะคะ ใส่น้ำก่อนค่ะ น้ำเปล่านะคะ ที่เสียบปลั๊กก็อยู่ข้างหลังนะคะ อ๋อเจอแล้วทุกคน พลาดเองว่ะ <laughs> ใส่น้ำไว้ก่อนต้องเสียบอันนี้ก่อน ไม่เป็นไรเขาอยู่ตรงตูดฐานนี้นะคะคือเขาซ่อนไม่ให้ปลั๊กมันอยู่ข้างนอกเพื่อกันแมวแบบเอามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีมากนี่มันก็จะมีเอามาอย่างนี้แมวก็จะแบบว่าแงะแงะแงะไม่ได้ คิดออกมาดีนะแต่เราใส่น้ำไว้ก่อนหนักอะเสียบปลั๊กกันเลยนะคะ เอ้า แทดแทด แทดแทดมาเปิดยัง ขึ้นแล้วเห็นไหมนี่ค่ะเป็นปุ่มกด เนี่ยขึ้นมาแล้วทุกคนก็จะเหมือนน้ำตกไหลก็คือตรงนี้มันจะเอียงประมาณ7องศาก็คือทำให้แบบว่าเวลาแมวเนี่ยแมวเราขนแบบขนมันยาวใช่ไหมทุกคนทำให้คางแมวอ่ะมันไม่เปียกน้ำแล้วไม่เป็นเชื้อรามันดีมากทุกคน
Okay.
ไอ้น้ำอย่างเงี้ยมันเหมือน มันเขาเรียกว่าอะไรอะหมุนตลอดเวลามันทำให้แบบแมวกินน้ำเยอะขึ้นแล้วก็มันสะอาดนะคะมันมีเครื่องกรองอยู่ข้างหลังอะตัวฟิลเตอร์กรองก็กรองได้เยอะกรองฝุ่นกรองไอโลหะหนักกรองเส้นผมกรองอะไรเงี้ยก็มั่นใจได้ว่าลูกเรากินน้ำสะอาดนะคะ ดูดิดูดิอันแน่อันแน่อันแน่เกิดมาเป็นเพื่อนนางแบบชัดๆเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โห กินเลยกินเลยกินเลยมันกินแล้วเนี่ย มันกินแล้วมันกินแล้วเลียปากหนึ่งทีไงนี่ไม่ธรรมดาลูกฉัน อันนี้อันนี้อ่ะมาลองเจ้าตัวนี้กันนะคะตัวนี้คือไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเขาเขินกล้องนะคะไม่ได้เกิดมาเป็นนักแสดงเกิดมาเป็นลูกอีชาวบ้านก็เขินๆไม่ค่อยอยากออกกล้องเท่าไหร่แต่มาลองให้เขาลองดูนะคะว่าจะกินไหม ASMR นะคะทุกคน อร่อยมากค่ะชื่นใจสุดๆเป็นไงทุกคนคะเห็นยังลูกฉันชอบเสียงดังไม่ได้เพราะว่าลูกฉันขี้ตกใจก็ขอพูดเสียงเบาๆก่อนนะดู กินโหกินแบบก็บอกแล้วว่าลูกฉันน่ะ ชอบน้ำอะไรแบบนี้มา ลองกินไหมกินไหม นะกินไหม เนี่ย มาค่ะทุกคนเรามาลองต่อแอปกันนะคะอันนี้ก็คือวิธีรีเซ็ต Wi-Fi นะคะกดปุ่มเปิดปิดตรงนี้ กดค้างไว้จนกว่าไฟสีฟ้าจะขึ้นตรงนี้นะคะก็กดค้างไว้อันนี้เรากดไปแล้วนะคะต่อแอป
Okay.
Mi Home ก็ใครต่อไม่เป็นก็กดตรงรูปตัว i ตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ดูผ่าน Facebook ก็ในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะคะก็ลองเข้าไปดูนะคะต่อง่ายมากทุกคนกดเข้ามาแล้วก็คือภาษาจีนจ้ะเอ้ยฉันอ่านไม่ออกก็เราลองดูนะคะก็แต่ว่าอ่านไม่ออกก็ไม่ใช่เรื่องปัญหาค่ะเพราะว่า ไอคอนมันอะเราเข้าใจคือแบบไม่ต้องอ่านออกก็เราก็เข้าใจก็อย่างแรกเลยคือปุ่มเปิดปิดนะคะเราลองกดนะกดปิดนะ ปิดแล้วเห็นไหมเห็นน้ำหยุดไหมน้ำหยุดไปแล้วนะคะก็คือมีปุ่มปิด ปุ๊บมาขอเปิดก่อนนะคะ ก็อันนี้ก็มีปุ่มพุ่งแรงพุ่งน้อยอ่ะ เนี่ยอันนี้พุ่งน้อยๆเบาๆหมดเงียบนั่นแหละ สำหรับแล้วอันนี้ก็คือดีมากทุกคนก็คือเสียงอ่ะไม่มีเลยนะเสียงเงียบมากเงียบแบบแทบไม่มีแบบไม่แทบอ่ะไม่มีเสียงเลยดีกว่าคือมันเงียบมากทุกคนก็คือดีมากสำหรับใครที่แบบว่านอนแล้วมีเสียงรบกวนเงี้ยบางทีเราก็หงุดหงิดเนอะก็อันนี้คือตอบโจทย์นะคะปุ่มสุดท้ายนะคะก็คือมันเป็นแจ้งเตือนฟิลเตอร์ของเรานะคะเขาแต่ว่าจริงแล้วฟิลเตอร์ไอ้ที่กรองน้ำอ่ะคือควรเปลี่ยนทุกๆ1 เดือนนะคะก็คือควรเปลี่ยนมันเป็นแจ้งเตือนของเรามันบอกเนี่ย30 วันเนี่ย มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนให้เรานะคะก็คือเขาบอกว่ามันสามารถกรองฝุ่นกรองแบบพวกเส้นผมอย่างเงี้ยมันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กรองโลหะหนักได้มันกรองโลหะหนักได้นะคะบางทีน้ำมันมีแบบสารเจือปนอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถกรองได้นะคะ ทุกคนมาเรามาดูเจ้าเครื่องนี้กันดีกว่านะคะนำเสนอมากมันมหัศจรรย์มากแล้วมันดีมากเหมาะกับท่าที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลาอยู่ห้องหรือว่าอยากจะเจอเจ้าแบบเจ้านายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงใจจะขาดกลัวเจ้านายเหงาเนี่ยเครื่องเนี้ยเลิศมาก
Okay.
มาเรามองต่อนะคะ และที่พิเศษนี่แตนแตนแต่แดนแตนแตนนี่จ้าใส่อาหารได้ใส่ขนมหรือใส่อาหารเราจะลองใส่ก่อนนะคะใส่ไปเลยเราจะลองดูว่ามันจะใช้ได้จริงเปล่า พอ นี่แล้วก็ปิดนะคะปิดก็นี่ล็อกหมุนเขาเรียกว่าอะไรหมุนทวนเข็มใช่ไหมทวนเข็ม ใช่ทวนเข็ม ฝั่งเนี้ย ทวนหรือตามตามเหรอฝั่งนู้นทวนจะ
ฮะฝั่งนู้นจะชวนยังไงวะ
ตาม ก็ทวนไง
บิดไปทางนี้
ก็เป็นอย่างเงี้ย
ตามเนี่ย เข็มนาฬิกาเดินทางไหน
เข็มนาฬิกาก็เดินอย่างเงี้ย
เออแล้วบิดไปทางไหน
เป็นอย่างเงี้ย
ตาม
มาค่ะทุกคนเราลองมาต่อแอปกันก่อนนะคะก่อนต่อแอปนะคะเราต้องรีเซ็ต Wi-Fi ก่อนก็คือ ตรงนี้มันเขาจะมีรูเล็กๆนะคะจิ้มไปเลย โอเค ใครสำหรับใครที่ต่อแอปไม่เป็นนะคะก็จะกดที่ตัว i ได้เลยทำ Facebook ก็ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมจ้ะทุกคนคะต่อแอปเสร็จแล้วง่ายมากก็คือง่ายกว่าทุกทีก็คือสแกน QR code จากกล้องนะได้เลยแล้วก็จะมาลองนะคะนี่ทุกคนก็จะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะเดี๋ยวจะลองอะไรให้ดูนี่กดรูปเขาเรียกว่าอะไรอะรูปเนี่ยรูปไก่อะ เห็นไหมเห็นไหมมันทำอย่างนี้ได้มันให้แบบว่า นี่แล้วก็ในหน้าจอก็จะเห็นนะคะว่าถ้าเราอยู่ไหมก็คือเขาจะเป็นกล้องส่องนั่นแหละแต่กิมมิคของเขาก็คือเนี่ยแหละทุกคนมันดีมากเลยนะเอาลองอีกลองอีก กดเลยนะ กดแล้วรอ ทุกคนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันแรงมากเลยอะแล้ว <laughs> ส่วนตัวนะคิดว่าเจ้านายเราอะกระเด็นหนี <laughs> วิ่งกระเจิงหมด
คือว่าอันเนี้ยพอหนูสไลด์หนึ่งอันอ่ะมันจะออก1
ไม่ เก็บให้หน่อย
เม็ดแต่ว่าต้องรอให้มันดีดก่อน อันนี้สไลด์หลายทีใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่บอกเอา5 อัน
พี่บอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง พี่บอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อน
พี่บอก
แป๊บหนึ่ง
มาทุกคนเราสามารถคอลแบบว่าพูดคุยกับแมวได้นะคะแล้วฝั่งเราก็จะได้ยินฝั่งเจ้านายเราก็จะได้ยินก็ลองดูนะ คือที่คิดนะส่วนตัวนะคือเราไม่อยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเราลืมเอ้ยลืมให้อาหารเราสามารถใช้เครื่องเนี้ยโยนไปให้หลายๆเม็ดเขาก็อิ่มนะคะทุกคนก็โยนไปให้แต่ละเม็ดเดี๋ยวลองดูนะลองแล้วนะกดโยนแล้วนะมันจะดีเลย์นิดนึงก็ลองก่อนรอก่อน <laughs> เห็นไหมมัน บอกแล้วว่าแมวไม่กินหรอกตกใจถ้าส่วนมากนะถ้าจะกินหนูว่าน่าจะเป็นพวกหมาพวกสุนัขอะไรเงี้ยน่าจะ work กว่าแล้วเราไปลองดูลองมะ ลองตั้งเราจะไปลองตั้งที่มุมห้องนะคะแล้วเราจะออกจากตรงนี้นะคะว่ามันได้จริงหรือเปล่าแต่ทีนี้ก็ลองใกล้ๆมันหอนอาจจะไม่รู้เรื่องไปลองจริงๆจังๆกันดีกว่าไปค่ะ ไปค่ะทุกคนเราไปเรียนดูดีกว่าเราลองนะนี่นะนี่นะนี่นะ นี่วางแว่นก่อน ออกจากบ้านก่อน <laughs> ออกมาแล้วทุกคนนี่เห็นไหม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 เอ้ยเดี๋ยวลองคอนะ ฮัลโหล ได้ยินหรือเปล่าตอบหน่อยคนที่อยู่ในนั้นอะนี่เห็น ฮัลโหลฮัลโหลแมวตอบไม่ได้ก็คนก็ได้
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เอ้ย ทุกคนนะ เดี๋ยวลองให้อีกอ่ะให้อาหารให้อาหาร <laughs> วิ่งหนี <laughs> ก็อย่างนั้นแหละค่ะทุกคนอย่างที่เห็นว่าแมวของเราขี้กลัวไม่ work ค่ะทุกคนแป๊กนี่เพิ่งเจอแป๊กครั้งแรกนะแต่ว่าความกล้องก็คือก็ดีแหละอันนี้คือเหมือนกิมมิคให้เราเล่นกับเขานะคะก็สนุกดีก็สนุกอ่ะก็เราอ่ะสนุกก็อย่างที่บอกแหละถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ไว้ใช้ยามฉุกเฉินก็ได้ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวทั้ง2ตัวนี้ก็คือเอาพูดถึงตัวนี้ก่อนก็คือมันต้องมีจริงๆเพราะว่ามันสำคัญมากก็คือประสบการณ์ส่วนตัวนะคะก็คือมันแบบว่ามันได้หลายอย่างแมวเรากินน้ำเยอะขึ้นน้ำสะอาดเราไม่ต้องกังวลว่าแบบต้องคอยเติมน้ำแบบใส่ถ้วยอย่างเงี้ยสารพัดขี้ฝุ่นจะลงไปจ้ะอันเนี้ยมันสามารถกรองได้แล้วก็องศาเขาออกแบบมาเพื่อให้แมวอ่ะกินน้ำโดยเฉพาะไม่ให้เปื้อนคางแล้วก็ให้แบบว่ารับกับรูปหน้าเขาอ่ะให้มันกินได้เยอะขึ้นก็คือดีมากอันนี้ก็คือ
Okay.
ตามจ้ะต้องซื้อจ้ะเนี่ยส่วนเจ้าตัวนี้จ้ะว่า <laughs> สนุกมากเล่นกันแบบว่าใครแบบว่าใครกำลังมาหากล้องแบบดูเขาดูแมวดูอะไรเงี้ยก็โอเคนะเล่นได้สนุกแต่ว่าส่วนตัวไอ้ที่ให้อาหารเนี่ย ไม่รอดจ้ะ <laughs> แต่ว่าอันนี้เลี้ยงแมวไม่เหมาะกับแมวเราแต่อาจจะเหมาะกับแมวคนอื่นก็ลองไปเล่นกันดูนะคะก็ลองนิสัยของแต่ละบ้านก็ไม่เหมือนกันนะคะก็2ตัวนี้แจกนะจ๊ะ2ตัวนี้เหมือนเดิมทุกอย่างก็รอติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook MP2 Channel นะคะหรือว่า YouTube Channel MP2 นะคะวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายตึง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  Attention please Attention please ครบ 1,000 Subscriber เราจะแจกเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi Air Purify S2 อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะคะแจกแน่แจกจริงอย่าลืม กิ้ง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 เครื่องฟอกอากาศนะทุกคนมันดีมากเลยอ่ะอยากได้อ่ะอย่าลืมกดกันนะคะกดยังกดเดี๋ยวนี้เลย